แม้ว่าทางสายพระราชไมตรีระหว่างไทยกับสวิตเซอร์แลนด์จะผูกพันแน่นแฟ้นมานาน ทั้งด้วยความสัมพันธ์ในด้านสนธิสัญญาระหว่างประเทศ และสายใยทางจิตใจระหว่างประชาชน แต่สิ่งหนึ่งที่พระมหากษัตริย์จากราชอาณาจักรไทยทรงให้ความสนพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง ก็คือการพัฒนาในด้านเทคโนโลยีเกษตรกรรมของชาวสวิส หากย้อนไปเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อพุทธศักราช 2440 จะพบว่า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการที่เกี่ยวข้องกับงานด้านเกษตรกรรมและชลประทาน ที่สามารถนำมาพัฒนาบ้านเมืองหลายด้านเช่นกัน โครงการหนึ่งก็คือทำนบกั้นแม่น้ำโรนใกล้เมืองเจนีวา เพื่อใช้พลังน้ำในการผลิตกระแสไฟฟ้า ด้วยมีพระราชดำริว่า ที่ตรงทำนบนั้นมีภูมิประเทศคล้ายคลึงเมืองน่าน และแม่น้ำน่าน แต่ที่นี่มีกำลังน้ำแรงกว่า ส่วนอาคารใหญ่หลังนี้ในอดีต เคยเป็นโรงสูบน้ำที่ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรการทำงานของโรงสูบน้ำที่ใช้กำลังน้ำจากแม่น้ำโรนมาหมุนใบพัดเครื่องจักร เพื่อสูบน้ำเข้าไปใช้สอยในเมืองเจนีวา สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่มีพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณเทือกเขา จึงต้องอาศัยเทคโนโลยีในการสร้างรถรางไฟฟ้าไต่ขึ้นภูเขา ซึ่งเป็นที่สนพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในขณะนั้นเป็นอย่างมาก พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนรถไฟไปตำบลชาโตดูเคลสเดอยุซีเพื่อทอดพระเนตรไร่นาของเกษตรกร ด้วยสวิตเซอร์แลนด์ในขณะนั้นเป็นประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรมและการเลี้ยงโคนม อีกทั้งมีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างยิ่ง จึงทรงได้ศึกษาจากเกษตรกรถึงวิธีการทำนา การเช่าที่นา และการแบ่งผลผลิตกับเจ้าของที่ดิน เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเยือนสวิตเซอร์แลนด์ในพุทธศักราช 2503 ก็ได้เสด็จไปทอดพระเนตรโรงเรียนเกษตรศาสตร์แห่งรัฐโว เป็นการส่วนพระองค์ด้วยความสนพระราชหฤทัย ตลอดระยะเวลากว่า 6 เดือนที่เสด็จพระราชดำเนินต่างในยุโรป เมื่อทรงว่างจากพระราชภารกิจ จะทรงแวะมาประทับที่คฤหาสน์ฟลองซาเลในสวิตเซอร์แลนด์ ก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังประเทศอื่น ทุกย่างพระบาทที่เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆในสวิตเซอร์แลนด์ ได้สร้างความปิติยินดีอย่างยิ่งแก่ชาวสวิส ตามที่ปรากฏในบทความของหนังสือพิมพ์สวิสว่า ทั้งสองพระองค์ทรงชนะใจชาวสวิสอย่างมากมาย สายธารแห่งพระราชไมตรีจากพระมหากษัตริย์ไทยที่ดำเนินมายาวนาน ได้หล่อเลี้ยงสายสัมพันธ์ระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศให้เจริญงอกงาม และผูกพันใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น ดังพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานแก่ชาวไทย เนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสวิตเซอร์แลนด์ว่า การไปเยือนคราวนี้ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ทำให้เกิดความสนใจกันอย่างกระตือรือร้นไปทั่ว ประชาชนชาวสวิสได้ให้การต้อนรับแก่ข้าพเจ้า และสมเด็จพระบรมราชินี ด้วยอัธยาศัยไมตรีอันอบอุ่นยิ่ง การไปเยือนคราวนี้ยังผลให้ประเทศของเราทั้งสองได้รู้จักซึ่งกันและกันยิ่งขึ้น